สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหนูนานะคะ ปกติแล้วจะเจอกับหนูนาหน้าสดแล้วก็ไปแต่งหน้าเต็มในลุค Howto ต่างๆนะคะ วันนี้แต่งหน้าแล้วออกไปใช้ชีวิต หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้ว จนตอนนี้ดึกแล้ว จะนอนแล้วจะมา detox หน้าหน่อยนะคะ ผู้หญิงที่แต่งหน้าเป็นประจำหรือแต่งหน้าทุกวันต้องดูคลิปนี้เลย ผู้หญิงส่วนใหญ่มองข้ามการล้างหน้าที่ถูกวิธีไปนะคะ ใช้ oil ใช้โฟม ใช้ cleansing ต่างๆ แต่วิธีที่สำคัญที่สุดก็คือการ detox ผิว คุณมีครีมซื้อ counter brand ซื้อเมืองนอกแพงขนาดไหน แต่ถ้าคุณไม่เอาขยะบนหน้าที่อุดตันตามรูขุมขนนะคะ เพราะว่าหนูนาเป็นคนที่แต่งหน้าทุกวัน บางทีวันหนึ่งสองรอบกลับมาแล้วต้องไปอีกงานหนึ่งหนูนาต้องล้างแล้วนะต้องทำใหม่ทั้งหมด แล้วต้องล้างหน้าใหม่ หน้าก็จะได้ fresh เครื่องสำอางก็จะได้ติดใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อุดตันริ้วรอยเหี่ยวย่นจากสารเคมีในเครื่องสำอาง หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือตอนนี้สิวหนูนาไม่ค่อยมีแล้ว แต่สิ่งที่มีอยู่ตลอดก็คือพวกอุดตันต่างๆ ตรงรูขุมขนบริเวณ T-zone เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่แต่งหน้าทุกวันจะต้องเอาขยะบนหน้าออกก่อนที่จะเอาครีมดีๆของตัวเองใส่หน้าเข้าไปเพื่อไปบำรุง ซ่อมแซม ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะ lifting ก็ดี จะฟื้นฟู เพิ่มความชุ่มชื้น ลดการเหี่ยวย่น หรืออะไรก็ตามแล้วแต่ประสิทธิภาพของครีมของคุณที่คุณซื้อมา เราจะต้องล้างหน้าแล้วมาสเพื่อดูดสิ่งสกปรกดึงออกมา วันนี้หนูนาจะมามาสหน้า detox ตั้งแต่ขั้นตอนแรกหลังจากล้างหน้ามาสยังไง ขั้นตอนยังไง มีประโยชน์ดีขนาดไหน เป็นขั้นตอนที่เราทำจริงๆ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน หน้าสดแล้วมาสหน้ากันนะคะ ล้างเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้ว ใช้โฟม ใช้สบู่ ใช้อะไรก็ตามที่เรามี หลังจากนั้นเราก็จะมามาสหน้ากันด้วยโคลน Deadsea ของเรานะคะ น้ำเกลือที่ยังไม่แห้ง ส่วนใครลักษณะนี้นะคะ สามารถเติมน้ำแร่หรือน้ำสะอาดใส่ลงไปเพื่อให้เป็นแบบนี้ได้ โคลนหนูนา มีน้ำเกลือเป็นส่วนประกอบหลักกับโคลน Deadsea เลย ก็คือมันเป็นดินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดินตามธรรมชาติถ้าเอาไว้นานๆมันก็จะแข็ง แต่คุณประโยชน์ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนนะคะ ตอนแรกนะคิดว่าอันนี้หมดแล้วหนูนาเลยเปิดอันใหม่มานะคะ ซึ่งอันเนี้ยสามารถเอามาใส่น้ำใช้ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ มาจากทะเล Deadsea เลยจริงๆนะคะ พอกไปด้วยแล้วกันเนอะจะได้ไม่เสียเวลา ทุกวันนี้เนี่ยมีมาสก์หลายยี่ห้อมาก หนูนานำเข้ามาจากจอร์แดนเลย ในห้างที่เขาขายกันที่มีแบบฝรั่งฝรั่งกันอะไรอย่างเงี้ยเขาขายกระปุกนึงกันหลายพันมาก แพงมากๆ เขามีค่าการตลาด โฆษณา มีค่าจ้าง บี เอ ค่านู่นค่านี่ มีค่าส่งผู้เยอะมากๆนะคะ ก็สุดแล้วแต่เขาว่าจะตั้งราคายังไง กระปุกหนึ่งหนูนาเจ็ดร้อยห้าสิบ ช่วงโปรโมชั่นก็คือแบบห้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าถูกมากประมาณ สี่สิบ กรัม คำถามที่พบบ่อยมากๆๆๆๆคือทำไมได้ปริมาณโคลนมาไม่เท่ากับกระปุก กระปุกเนี่ยสามารถจุได้ที่ ห้าสิบ สิบถึงหกสิบ กรัม โคลนหนูนาปริมาณ สี่สิบ กรัม เปิดออกมาแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้ หนูนาต้องการให้ทุกคนทราบว่าเมื่อมันแห้งแล้วเราเติมน้ำลงไปนะคะ เนื้อโคลนจะฟูขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ ประสิทธิภาพทุกอย่างอยู่ครบ คำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามคือมาร์คได้ทุกวันไหม ถ้าเราแต่งหน้าทุกวันได้เราก็มาร์คทุกวันได้ เพราะว่าสารเคมีอยู่ในทุกอย่างที่เราใส่บนหน้า ตั้งแต่ครีม กันแดด primer เครื่องสำอาง blush on แป้ง มีส่วนผสมของน้ำหอมและสารเคมีอยู่แล้วนะคะ เราไม่สามารถล้างด้วยสิ่งที่เรามีแล้วดูดใต้ผิวหนังขึ้นมาได้ ไป search ใน Google ไป search ในเพจหนูนา ไป search ที่ไหนก็ได้ บอกชัดเจนเลยว่าดูดสิ่งสกปรก ดูดสารเคมีตกค้างตามรูขุมขนบนใบหน้านะคะ ไม่เกิดอันตรายหากเราใช้ทุกวัน ไม่เป็นอันตรายต่อผิว เป็นโคลน deadsea บริสุทธิ์นะคะ มาใช้ทุกวันเลยค่ะ หรือถ้าใครขี้เกียจบอกเลยว่าน่าจะขี้เกียจมากกว่า มีสิวบริเวณแก้ม เพราะว่าเราแต่งหน้าแล้วล้างหน้าไม่สะอาด หรือว่ารูขุมขนตรงนี้ใครใหญ่ มาเฉพาะส่วนได้ทุกวันเลยนะคะ มันจะดูดน้ำมันตกค้างที่อยู่ตามรูขุมขนเป็นบ่อเกิดของสิว สิ่งอุดตัน และการทำให้รูขุมขนกว้างนะคะ จะบางหรือจะหนาแล้วแต่ความชอบเลย ถ้าคนหน้ามันเนี่ยสามารถพอกหนาได้ มันก็จะดูดสิ่งสกปรกตกค้างตามรูขุมขนอะไรเงี้ยออกมา ใครหน้าไม่ได้มัน มันจะช่วยปรับ balance ให้กับผิวหน้าเรา คนผิวแห้งใช่ว่าสารเคมีจะตกค้างไปอยู่ใต้รูขุมขนไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นไม่ว่าสภาพผิวไหนใช้ได้หมด หากคุณทาครีมทุกวัน หากคุณแต่งหน้าทุกวัน คุณควรที่จะดีท๊อกซ์ผิว ก่อนที่จะบำรุงสิ่งที่ดีเข้าไป ก่อนที่มาร์กหน้าตัวอื่นๆ ไม่ใช่ว่าใช้มาร์กหน้าอันนี้แล้วก็ไม่สามารถไปใช้อันอื่นได้นะคะ จะใช้มาร์กหน้าไหนก็ตามนะ อยากให้ใช้ของหน้าก่อน ดูดของสกปรกออกมาก่อน แล้วก็ค่อยเอามาร์กตัวอื่นที่บำรุงชุ่มชื้น ให้หน้าขาวใสหรืออะไรก็ตามใส่ไปทีหลังได้นะคะ ของหนูนาสรรพคุณหลักๆ คือดูดสิ่งสกปรก สารเคมีตกค้าง ผลพลอยได้ที่คนเอาไปใช้ส่วนใหญ่ ชอบมากก็คือ พอดูดสิ่งตกค้างบนผิวหนังปุ๊บหน้าจะขาวขึ้นทันทีหลังล้างเลย มันดูดขึ้นมา มันไม่ใช่ไปกัดผิวหรืออะไรนะ เมื่อเราเอาขยะขึ้นมาปุ๊บผิวเราจะ fresh ผิวเราจะสดใส เตรียมพร้อมกับการใส่อาหารผิวลงไปนะคะ รอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าคนผิวมันช่วงหน้าแก้มช่วงตรงนี้เนี่ยก็จะแห้งช้ากว่าคนผิวแห้งนะคะ ตกใจใช่ไหมใกล้มากขนาดนี้ ใกล้กว่านี้ก็เข้าไปอยู่ในรูจมูกนะ แล้วยิ้มไม่ได้เพราะว่ามันตึงมาก รอมาตอนนี้ สิบ นาทีแล้วนะคะ หนูนาจะรอประมาณ สิบห้า นาทีสำหรับผิวหน้าหนูนานะคะ มันจะแห้งทั่วหน้า ตรงนี้หนูนาพอกหนากว่าเดิมหน่อย เวลาแต่งหน้าตรงนี้เริ่มอุดตันละ หนูนาก็จะพอกเยอะๆเพื่อให้เขาดึงสิ่งสกปรกออกมาจากสิวจากนู่นจากนี่จากนั่นนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆไปเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนูนาหน้ามันมาก ตรงนี้ก็จะมีแบบน้ำมันดูดขึ้นมานิดนึง นี่คือชัดเจนมากเห็นปะตรงนี้เราจะไม่ค่อยมีรูขุมขนเท่าไหร่อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มมีบ้างแล้ว คนที่แต่งหน้าประจำเนี่ยนะคะ ก็จะมี สิวอุดตันช่วงบริเวณแก้ม ดูดออกมาเยอะมาก นอกจากมันดูดสิ่งสกปรกดูดน้ำมันส่วนเกินที่อยู่ตามรูขุมขนแล้ว มันช่วยกระชับรูขุมขนได้ดีมาก หากทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง หนูนากล้าการันตีเลยว่ารูขุมขนเล็กแน่นอน การที่มีรูขุมขนเนี่ยพอมันกว้างมันเกิดสิวอุดตัน เกิดน้ำมันคล็อกอยู่ตรงบริเวณรูขุมขนนึกออกปะโอกาสที่จะเป็นสิวเกิดขึ้นมา หรือว่าน้ำมันผลิตเยอะเนี่ยมันก็มีสูงมากนะคะ การที่เรามาสก์เป็นประจำจะช่วยให้รูขุมขนกระชับ เพราะว่ามันไม่มี space ไม่มีพื้นที่เหลือให้น้ำมันขังอยู่นึกออกปะแต่งหน้าเขาทุกวันเราต้องดูแลเขาหน่อย พยายามมาสก์หน้าบ่อยๆนะคะ หลายๆแบรนด์ที่ดูดสิ่งสกปรกเป็นโคลนเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ได้ลองของเยอะมาก แต่ละแบรนด์มันมี character มีจุดเด่นของมาสก์ของเขา บางแบรนด์เนี่ยยอมรับจริงๆเติมความชุ่มชื้นได้ดีมาก เมื่อมาเสร็จปุ๊บหน้านุ่มเด้งอย่างเงี้ย แต่ของหนูนาจุดขายของเราหลักๆ คือดูดสิ่งสกปรกขึ้นมา จะมีสักกี่แบรนด์ที่ตอน detox ขึ้นมาแล้วดูดได้ขนาดนี้ เท่าที่นาลองยังไม่มีในตลาดนะ ก็อยากจะให้เห็นกับตาว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ นี่เริ่มแห้งแล้ว ขนาดพูดไปแค่แป๊บเดียวนะคะ ประมาณนาทีหนึ่ง ตรงนี้นี่ยังชื้นๆอยู่นะคะ มันก็ยังดูดอยู่นิดนึงนะคะ พูดไปตอนแรกห้านาทีเนี่ยจะครบห้านาทีแล้ว ขอบหน้าแห้งปุ๊บล้างเลย เดี๋ยวมาเจอกัน หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ใส่ชุดนอนอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่ล้างอย่างเดียวนะคะ ไป deep clean อาบน้ำร่างกายแปรงฟันเรียบร้อย เอาเป็นว่าเนี่ยเสร็จจากขั้นตอนนี้เดี๋ยวนะก็จะไปทาครีมเตรียมนอนแล้วนะคะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการ detox หน้านะคะ ถามมาได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หนูนายินดีตอบให้อย่างละเอียดทุกคำถามนะคะ ใช้แล้วจะแพ้ไหมนู่นนี่นั่น เมื่อกี้หนูนาก็ได้พูดไปหมดแล้วนะคะ ตอนแรกได้ของไปเนี่ยมีน้ำทะเลแยกชั้นกับตัวโคลนนะคะ พอเปิดมาปุ๊บคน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 ก่อนใช้นะคะ เพื่อให้น้ำเกลือกับตัวโคลนเนี่ยมันเข้ากัน ใครที่ใช้บ่อยๆ เป็นประจำไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เข้มข้นมาก สามารถควักออกมาใส่มือ ฉีดน้ำแร่หรือเติมน้ำสะอาด หรือจะเทใส่ลงไปในกระปุกก็ได้นะคะ ไม่ทำให้สรรพคุณเปลี่ยนไป ถ้าใช้ทุกวันก็เติมน้ำลงไปก็ได้ จะได้ไม่เปลือง แต่ถ้าเกิดใช้อาทิตย์หนึ่งหนึ่งสองครั้งก็ไม่จำเป็นนะคะ หนึ่งถึงสองครั้ง ถ้าแต่งหน้าทุกวันนี้ถือว่าน้อยนะ หนูนาเนี่ยก็ขี้เกียจอะก็ใช้อาทิตย์หนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ช่วงไหนขยันคือแต่งหน้าตั้งแต่เช้ากว่าจะมาล้างคือตีหนึ่งตีสองอันนี้คือต้องมาร์คแทบทุกครั้งที่ล้างเครื่องสำอางออก พอรู้สึกว่าหน้ามันต้องแบบได้รับการซึมซับเครื่องสำอางตกลงไปในผิวแน่นอน แต่งหน้ากันแดดตัวอุดตันเลยนะคะ อยากให้สาวๆทุกคนดูแลผิวหน้าตัวเองนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราเสียเงินซื้อครีมดีๆแล้วนะคะ เราควรที่จะคำนึงถึงการเอาสิ่งสกปรกออกก่อนเพื่อที่จะเอาของแพงๆที่เราซื้อมาใส่ลงไป แล้วของพวกนั้นมันก็จะได้ทำประโยชน์บนหน้าเราได้เต็มศักยภาพนึกออกปะไปแล้วนะคะง่วงนอนมากนี่คือตาแดงแล้วเนี่ยไปนอนก่อนนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ